เย็นวันเสาร์สี่กะเลิกการเลิกงานก็มานั่งกินชิวๆนะทุกคนนะนั่งกินนัดเจอหมู่คู่เพื่อนฝูงนะทุกคนนะก็มานั่งกินกันสนุกสนานกันไปนะทุกคนนะตอนนี้บ่าวแนวกำลังรอของกินที่บ่าวแนวสั่งไว้อยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็รอของกินที่สั่งไปนะทุกคนนะบ่าวแนวสั่งตำป่าไปนะทุกคนนะคืออย่างเส้นบ่าวแนวกับมานี่กับบ่มีหยังหลายแค่แวะมา กิน อยากกินส้มตำพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะออกมากินส้มตำจักหน่อยนะทุกคนนะแล้วก็ ว้าวทุกคนมานี่พาทุกคนนั่งรถ ชมบรรยากาศนะทุกคนนะ ชมบรรยากาศสวยงามที่ทางฝั่งไทยถนนของประเทศไทยนะ เป็นบรรยากาศแลงๆช่วงประมาณสักหกโมงนะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศแลงๆช่วงประมาณหกโมง อันนี้คือถนนนะพี่น้องถนนสี่เลนนะทุกคนนะ เป็นถนนสี่เลนอยู่ที่ทางฝั่งไทยนะวันนี้บ่าวลาว วันนี้บ่าวลาวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตลาดอยู่ที่ฝั่งไทยพี่น้องเป็นตลาดยามแลงนะทุกคนนะ เป็นตลาดยาม ยาม แลงนะทุกคนนะ ถ้าอยากยามแลงฝั่งนั้นตลาดอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคนนะ แต่ว่าน่าจะขี่รถไปพูดทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะ จุดหนึ่งที่ว่าบ้านแนวมานี่ก็จะพาทุกคนมาหลอกและจะ มาเบิ่งบรรยากาศกันนะทุกคนนะว้าว คนเลยเราทุกคนคนแล้วก็ ใส่รถขึ้นรถอันนี้สิบบาทนะทุกคนนะ ค่ารถแค่สิบบาทนะทุกคนใช้เวลาเดินทางก็โอ้ เกี่ยวกับสามสิบนาทีนะทุกคนสามแค่ค่ารถแค่สิบบาทเองนะทุกคนนะโอ้ถือว่าถูกหลายนะทุกคน ถือว่า อย่างถูกเลยแหละทุกคนค่ารถนะ วันนี้วันนี้ก็จะพาทุกคนไปตลาดนะทุกคนนะไปเบิ่ง ตลาดที่ว่าเป็นตลาดกลางคืนตลาดยามแลงสินะทุกคนนะของกินจะหลายประมาณใดนะทุกคนนะตอนนี้ก็ช่วงระหว่างการเดินทางนะทุกคนเดินทางด้วย รถสองแถวนั่นเองทุกคนเลย รถสองแถวก็แค่สิบบาทนะทุกคนนะเดินทางใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบกว่านาทีนะทุกคนประมาณสามนาทีนี่แหละทุกคนเลย อันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคน นี่คือถนนของเมืองไทยถนนของประเทศไทยนะทุกคนนะเป็นถนนสี่เลนนะทุกคนนะ ว้าวบรรยากาศนะทุกคน ความสวยงาม บรรยากาศเอามาเบิ่งกันพี่น้องว่า ตลาดกลางคืนนี่สิมีหยังกินบ่พี่น้องเป็นตลาดที่ว่าว่าบ่าวแนวกะบ่เคยมาจุดนี้แหละล่ะพี่น้องเลย นี่อันนี้ตลาด ตลาดที่เขาเรียกว่า มาแล้วก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งว่าทางประเทศไทย เป็นยังไงนะทุกคนนะนี่อันนี้คือถนนเส้นหลักนะทุกคนนะเส้นนี้ก็สามารถตัดขึ้นไปเพชรเกษมได้นะทุกคนนะ สามารถไปเพชรเกษมได้นะทุกคนนะเส้นนี้ อ่าช่วงระหว่างนั่งรถอยู่ทุกคนรถรางก็ค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนนะ ว้าวนี่นะทุกคนนะ บรรยากาศแลงๆสิทุกคนผู้คนกำลังเลิกงานนะทุกคนนะทุกคนกำลัง ออกมากินข้าวกันนะทุกคนนะ เพราะแนวว่าเสื้อนะทุกคนหลายๆคนกะเลิกงานจากซี่กะอาจจะออกมากินข้าวกินน้ำนะทุกคนนะบางคนก็นัดแนะเจอกันนะทุกคนเพราะว่าโดนๆสี่หนึ่งสัปดาห์จะมีอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนอาทิตย์หนึ่งจะมีแค่หนึ่งสัปดาห์ไม่ฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็ออกแวะออกมากินข้าวกินน้ำกันนะทุกคนนะอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่ทางประเทศไทยนะทุกคน อยู่ที่ทางเมืองไทยนั่นเองทุกคนเลยเมื่อนี้มาแล้วก็ขออนุญาตพาทุกคนขี่รถเลาะ เบิ่งบรรยากาศ นะทุกคนนะ ค่ารถก็บ่แพงพี่น้องสองแถวก็แค่สิบบาทเองนะทุกคนนะค่ารถแค่สิบบาทนะทุกคนว้าวอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะปั๊มนี่คนค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนนะ นี่ค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนนะ บรรยากาศตอนนี้แรงๆนะทุกคนนะบรรยากาศแรงๆนะ ตอนนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องก็เลยขออนุญาตแวะ ออกมาถ่ายบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะทุกคนนะว่าบรรยากาศทางประเทศไทยทางฝั่งไทยเพื่อนเนี่ยบรรยากาศแรงๆจังซี่ผู้คนเขาเจ้าใช้ชีวิตกันแบบใดแหละ กะ ตลาด ตลาดกลางคืนหรือว่าตลาดตอนแลงบ้านเพื่อนไหนเป็นจังใดผู้คนหลายบ่แล้วก็ออกมาใช้จ่ายกันหลายบ่ของกินจะแพงประมาณไหนนะทุกคนนะเอาทุกคนบ่ว่าหลายอย่างห่างเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทุกคนไปกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ มุมนี้เป็นแบบสวยงามหลายนะทุกคน บรรยากาศของขายก็หลายพอสมควรนะทุกคนนะว้าว นี่ของกินมากมายนะทุกคนเป็นที่แบบ มุมนี้นี่แบบสวยงามอะไรนะทุกคนนะ ของกินบอกว่าทุเรียนก็มีทุกคนว้าว แค่สี่สิบกว่าบาทเองนะทุกคนนะ นี่บรรยากาศ อันนี้คือตลาดนะทุกคน ว้าวว้าวตอนนี้มาแล้วก็มาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะแล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศโอ้ตัว ตลาดบ้านเพื่อนก็จะมีไฟแสงสีนะทุกคนแล้วก็มีหมากวัวกระโดดด้วยนะทุกคนนะว้าวทุกคน บรรยากาศที่แบบ โอเคนะทุกคนนะนู้น เห็นไหมยังสีป่ะ มีกล้วยขายด้วย สามสิบบาท นะทุกคนนะ ปลานิ่นตัวละร้อยยี่นะทุกคนแต่ว่านี้จะเข้าไปกินข้างหน้า จะไปพูดร้านข้างหน้าพูดก็คือจะไปกินนี่กันแหละทุกคน เมื่อนี้เห็ดรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะทุกคนนะก็เลย แวะออกมาหาแนวกินจักหน่อยนะทุกคนของกินก็หลายหลายนะทุกคนนะ อันนี้คือตลาดอยู่ที่ฝั่งไทยนะทุกคนนะ ผู้ใดที่ว่าอยากยังก็สามารถมาได้นะทุกคนนะ ไม่ นะทุกคนนะ พอมาจุดนี้ก็จะมีความสวยงามนะทุกคนไม่ เสียงก็ค่อนข้างที่จะแบบ ดังจักหน่อยนะทุกคนนะ ว้าว นี่นะทุกคนนะ เมื่อนี้ก็พามา อืมของกินนะทุกคนนะมีแต่ของกินมากมายนะทุกคนเป็นตลาดที่ว่าสำหรับ สายกินนะทุกคนสายกินแบบว่าแนวขาดบ่ได้แต่ว่าแนวจะเข้าไปกินข้างหน้าผู้ ไม่วัดนะทุกคนอยู่นี่นะเสื้อผ้าก็มีนะทุกคนนะ อันนี้ผ้าย่างเขามาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคน
สวัสดีครับวันนี้
ไป ว้าวทุกคน เนี่ยร้านนี้บ่แนวเคยมาเบิ่งนะทุกคนของถูกๆนะ นี่ ของแบบยังถือเรื่องตลาดนะทุกคนนะ คนเดินค่อนข้างที่จะแบบลายนะตลาดนี้นะว้าว นี่นะทุกคน พอเข้ามากับประมาณนี้เลยอันนี้คือตลาด ตอนแลงหรือว่าตลาดกลางคืนนะพี่น้องนะปิดช่วงนี้มันปิดประมาณสี่ทุ่มนะทุกคนสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนสูงสุดเที่ยงคืนนะทุกคนนะ อืม อันนี้พาย่างมาก่อนนะทุกคนนะมาแล้วพาทุกคนย่างมาก่อนว่า ของขายจะหลายประมาณใด อันนี้ทางเขานะทุกคนนะเสียงเพลงกับค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะทุกคน นี่นะทุกคนมาแนวตอนนี้ก็ได้สั่งตำป่านะทุกคนนะ สั่งตำป่าไว้ก็ได้จดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตอนนี้ก็รอ กำลังรอคิวนะทุกคนนะ คิวค่อนข้างที่จะนานนะทุกคนนะ คนก็เริ่มหลายแล้วทุกคนว้าวอันนี้เป็นจุดที่ว่าคนหลายๆคนมานั่งกินนะทุกคนนะ มานั่งกินว่าว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคนแปลงวันเสาร์จังสี่หลายๆคนก็อาจจะมานั่งพักผ่อนหรือว่า มานั่งกิน ของกินแซ่บๆกันนะทุกคนนะ มื้อนี้เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งนะทุกคนนะ ที่ว่าหลายๆคนนี่ มากินมาเที่ยวกันนะทุกคนจุดจุดนี้นะทุกคนนะเป็นจุด ที่แบบ จุดจุดนี้บ่าวแนวเคยมารอบหนึ่งนะทุกคนประมาณติดปิดประมาณเที่ยงคืนนะทุกคนนะเที่ยงคืนนี่คือปิดนะทุกคนนะแต่ว่าห้าทุ่มนี่คือเพิ่นปิดเสียงเพลงเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า ดีนะทุกคนนะวันนี้ก็ตอนนี้กำลังสั่งของกินนะทุกคนที่จะไปกิน บ่อนนั่งมาเนี้ยคืออยู่พุ่นบ่เฮามาเนี้ยก็ซื้อของไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะที่จะมานั่งกินทุกคนแล้วก็ให้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศว่าเย็นวันเสาร์แบบนี้คนจะหลายประมาณใดนะทุกคนนะเพราะว่าคนบ่เนี้ยเสื้อนะ หลายๆคนเนี่ยเย็นวันเสาร์สิกะเลิกการเลิกงานก็มานั่งกินชิวๆนะทุกคนนะนั่งกินนัดเจอหมู่คู่เพื่อนฝูงนะทุกคนนะก็มานั่งกินกันสนุกสนานกันไปนะทุกคนนะตอนนี้บ่าวแนวกำลังรอของกินที่บ่าวแนวสั่งไว้อยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็รอของกินที่สั่งไปนะทุกคนนะบ่าวแนวสั่งตำป่าไปนะทุกคนนะก็อย่างเส้นบ่าวแนวกับมานี่กับบ่มีหยังหลายแค่แวะมา กิน อยากกินส้มตำพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะออกมากินส้มตำจักหน่อยนะทุกคนนะแล้วก็ปลาเผาอีกจักหน่อยนะทุกคนนะมื้อนี้ก็สั่งไปสองอย่างปลาเผากับส้มตำนะทุกคนนะปลาเผาก็สุดหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าเพิ่นให้ผักพร้อมนะทุกคนมีผักมีนมจีนคล้ายๆสุดครับสุดพันอะไรพี่น้องเป็นคล้ายๆพันปลานะทุกคนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคน บรรยากาศโดยรอบนะทุกคนนะบรรยากาศโดยรอบในร้านนะทุกคนนะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคนค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนนะเพราะว่าเนื่องจากได้เลิกจากเวียกจากงานนะทุกคนนะคนก็เลยพากันหลั่งไหลมา กินกันนะทุกคนนะแหละกะนัดแนะกันหมู่คู่นะทุกคนนะออกมากินซุ่มแซวกันนะทุกคนนะกลับประมาณนี้กันเลยนะทุกคนนะตอนนี้บ่าวแนวขออนุญาตถ่าส้มตำนะทุกคนเป็นตำป่าที่บ่าวแนวสั่งไว้นะทุกคนนะตอนนี้ขออนุญาตถ่าแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีก็แล้วกันนะทุกคนนะพี่น้องตอนนี้บ่าวแนวก็มาอยู่จุดจุดหนึ่งนะทุกคนนะ ตอนแรกบ่าวแนวอยู่ที่ตลาดนะคนแต่ว่าเหมือนฝนที่จะตกบ่าวแนวก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่บ่าวแนวกินข้าวให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคนนะแต่วันนี้บ่าวแนวได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนกะขอโทษขออภัยนำหลายๆทุกคนนะเพราะว่าเนื่องจากบ่าวแนวนี่ ฝนอากาศเหมือนฝนจะตกนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็เลยหยุด ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แบบ พอสมควรนะทุกคนนะตอนนี้ก็ผู้คนกำลังเลิกงานกันนะ อันนี้เขาเจ้ากำลังเลิกงานกันนะทุกคนข้ามมาจากสะพานลอยฝั่งนั้นนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งแต่มื้อนี้บ่าวแนวก็เลย ย่างมาทุกคนย่างมารู้สึกว่าฝนมันมันจะตกบ่าวแนวก็เลยบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งก็เลยว่าเอ้า ก็เลยว่าต้องขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าตอนนี้บ่าวแนวก็กำลังจะกลับนะทุกคนแต่ว่า พี่น้องฟังฝั่งเมียนมาเฮากำลัง ลงนะทุกคนนะกำลังเลิกงานนะทุกคนนะ เป็นเวลาเลิกงานของ ฝั่งพี่น้องเมียนมาเรานะทุกคนนะ เนี่ยเขาจะเลิกงานกันเต็มนะผู้คนรถล้างนะทุกคนนะรถกระลาย และเขาเจ้ากำลังเลิกงานกัน นะทุกคนนะจากบริษัทแห่งหนึ่งนะทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะทุกคนนะบ่าวแนวกับพาทุกคนมาเบิ่งถนนหนทางว่ายามคืนอย่างซี่ผู้คนจะหลายประมาณไหนนะทุกคนนะ ยามคืนอย่างซี่ทุกคนจะหลายประมาณใดแหละกะ การใส่รถใส่ล้างอยู่ที่ทั้งเมืองไทยทั้งประเทศไทยนี่เป็นจังใดนะทุกคนวันนี้ก็เลยบ่าวแนวก็เลยถือโอกาสนี้พาทุกคนมาเบิ่งแหละกะได้พาเขาไปย่างตลาดนะพี่น้องเป็นตลาดยามแลงหรือว่าตลาดกลางคืนนั่นเองทุกคนเลยตลาดเพิ่นก็จะปิดประมาณสัก ไอ้ เที่ยงคืนนะทุกคนนะตลาดจะปิดประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มในเริ่มเลยนะทุกคนเริ่มที่จะเก็บของอะไรนะทุกคนนะแต่ว่าเพิ่นปิดจริงๆประมาณเที่ยงคืนนะทุกคนนะมาแนวกะขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคนนะมาแนวก็เลยอ่ะ ขอถ่ายจังหวะแบบนี้ให้ทุกคนเบิ่งแล้วกัน บ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวให้เบิ่งเพราะว่าเนื่องจากเหมือนฝนจะตกนะทุกคนบ่แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะมื้อนี้ก็เลยอ่ะถือโอกาสนี้ถ่ายทุกคนเบิ่งอันนี้ก็เป็นตลาดนะทุกคนนะทุกคนก็เริ่มเก็บของแล้วแหละเริ่มตลาดเริ่มไว้แล้วแหละทุกคนเพราะว่าเนื่องจากฝนจะตกนะเบิ่งเจ้าเบิ่งลมนะทุกคนนะอันนี้เป็นทุงนะทุกคนนะเป็นธงชาติไทยนะทุกคนเบิ่งนานนี่นะทุกคนนะสะพานนะพี่น้องสะพานฝั่งไทยก็เจ้านี่จะมีธงชาติไทยแบบนี้นะทุกคนนะเอาไว้จังซี่เลยนะทุกคนนะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะทุกคนนะถือว่าเป็นเรื่องดีนะทุกคนนะวันนี้วันนี้ก็ถือโอกาสนี้แวะออกมากินข้าวนะทุกคนก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าบรรยากาศอยู่เขตซานเมืองอย่างซี่เป็นจังใดแหละถนนหนทางเพิ่นดีบ่แหละกะบรรยากาศตอนตลาดของเพิ่นตลาดยามแลงหรือว่าตลาดกลางคืนเพิ่นนี่ผู้คนจะออกมาใช้จ่ายหลายบ่แน่นอนทุกคนทุกคนออกมาใช้จ่ายหลายแฮงอะไรพี่น้องเอ้ยผู้คนออกมาใช้จ่ายหลายพากันหลั่งไหลบางเนี่ยทุกคนบอกรถบุญบัดบุญบัดนะทุกคนนะเพราะว่าบางคนก็หากันเลิกเวียกเลิกงานก็ขอให้ทุกคนสู้ๆก็แล้วกันนะทุกคนนะบางคนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องฝั่งลาวเฮาก็อาจจะมาเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็หลายพอสมควรนะทุกคนนะแม้ฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆและก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนตอนนี้รถล่างกำลังหลั่งไหลกันพี่น้องกลับบ้านกลับซ่องกันนะพวกนี้เป็นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มว่าหันกับทางบริษัทประมาณบริษัทแห่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยกะพากันหลั่งไหลเลิกกันมากะเลียนแถวก็ขึ้นมานะทุกคนนะมาแล้วกับบริไทยเบื้องหน้าจะเป็นพี่น้องฝั่งเมียนมาเฮานั่นเองนะทุกคนนะเอาทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเจอกัน อี พี ถัดไปวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก็อย่าลืมฝากติดตามกันล่ะก็อย่าลืมฝากไปติดตามผลงานกันพี่น้องเอ้ยติดตามผลงานกันไว้เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วกะเดี๋ยวมาแล้วจะ <coughs> ติดตามมาแล้วไว้ว่าว่าเนี้ยจะพาทุกคนไปเที่ยวใส่นะทุกคนนะฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะทุกคนคลิปนี้ อี พี นี้มาแล้วขอจบเป็นเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมไปแล้วทุกคน